จิตเป็นอย่างไรมโนเป็นอย่างไรวิญญาณเป็นอย่างไรวิญญาณไม่ใช่อะไรที่ตะคุ่มตะคุ่มนะลอยไปที่นั่นที่นี่ไม่ใช่ J จิตมโนวิญญาณเป็นสิ่งเดียวกันแต่เกิดคนละช่วงคนละจังหวะคนละตอน ซึ่งพระศาสดาจะเปรียบเหมือนการที่ แสงพุ่งไปกระทบฉาก การที่ลำแสงเนี่ยพุ่งมากระทบฉากโยมจะเห็นว่า ลำแสงจากเลเซอร์เนี่ยพุ่งมากระทบฉากคือมือเกิด รัศมี สีเขียวขึ้นที่ฉาก ลำแสงเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนมโนคือใจ ขณะที่ชนกับฉากฉากเนี่ยเปรียบเหมือนอารมณ์ เมื่อใจกระทบอารมณ์จะเกิดวิญญาณ วิญญาณคือ อาการรู้แจ้งกิริยาที่รู้แจ้งของมโนของลำแสงนั่นเองพระองค์จะอุปมาว่าเปรียบเหมือนเรือนหลังหนึ่ง มีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตก ถ้าแสงแดดเนี่ยส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้ว แสงจะปรากฏที่ไหน <coughs> สาวกบอกที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระศาสดาบอกว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ <coughs> สาวกบอกแสงย่อมไปปรากฏที่ดินรัศมีไปปรากฏที่ดิน พระศาสดาบอกถ้าดินไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำ ถ้าน้ำไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงย่อมไม่ปรากฏ พระองค์บอกว่าถูกต้อง วิญญาณก็เช่นเดียวกัน วิญญาณ <coughs> มีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณ นามรูปก็คืออารมณ์นั่นเองอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณจิตจึงจะรู้แจ้งได้ต้องมีอารมณ์อารมณ์มีอะไรบ้างที่จิตไปตั้งอาศัย รูปกายที่นั่งอยู่นี้ สุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งทุกคนมี ทุกคนมีในสิ่งนี้ทุกคนมีความจำได้หมายรู้ทุกคนมีความคิดในอนาคตทุกคนมีความรู้สึกสุขทุกข์ ทุกคนมีรูปกาย สี่ธาตุนี้พระองค์เรียกว่าจัตตโสวิญญาณฐิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ ใจของเราจิตของเราจะมาตั้งในสี่ที่นี้ วนไปวนมานี่คือที่ตั้งวิญญาณการทำงานของวิญญาณกับนามรูปนี้เป็นกระบวนการธรรมชาติพระศาสดาให้เราฝึกจิต ให้ตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียว ปัญญาจะเกิด บุญบารมีทุกอย่างจะเกิดกองกุศลจะเกิด อยากสร้างกุศล ง่ายๆ เอาจิตหรือวิญญาณเราตั้งอยู่ที่กาย เรียกว่ากายคตาสติหรืออานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกนั้นพระศาสดาบอกว่าความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นนี่เป็นวิธีสร้างกุศลง่ายๆแล้วก็ได้ผลมากการฝึกจิตให้มีอารมณ์อันเดียวนั้นจะเป็นเหตุให้ปัญญาเกิดเราอยากมีปัญญาปัญญาจะเกิดได้ยังไงตามหลักคิดทั่วๆไปเราก็ต้องไปนั่งเรียนหนังสือไปจำไปอ่านไปหาความรู้ที่นั่นโน่นนี่ พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องพระพุทธเจ้าบอกว่าทำจิตให้มีอารมณ์อันเดียว รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเพื่อให้อกุศลนั้นดับไปอกุศลคืออะไร กามฉันทะความคิดใน รสอร่อยของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพยาบาท ถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนจิตที่ เสื่องซึมมึนชาวิจิกิจฉา นะความสงสัยลังเล อุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านห้าอย่างนี้พระศาสดาบอกเป็นอกุศล อกุศลเนี่ย ละได้ด้วยการอยู่กับลมหายใจ ซึ่งท่านตรัสว่าเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก ขณะที่อยู่กับลมหายใจอกุศลจะดับปัญญาจะเกิด ทำแค่นี้ง่ายๆวันหนึ่งทำนานแค่ไหน พระศาสดาบอกขอเวลาแค่ลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ พระศาสดาสอนภิกขุว่าถ้าภิกขุเธอบวชเข้ามาแล้วเนี่ยเธอเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานกำลังจะได้ฌานแล้ว ทำตามคำสอนพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทแล้ว ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าแล้วจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดีแต่ขอน้อยๆแค่ชั่วเวลาลัดนิ้วมือ นะ แค่ลัดนิ้วมือเดียว เพียงพอแล้ว เราก็ทำสัก 2-3 นาทีหรือ5 นาที แล้วก็วันละ3 เวลา พระศาสดาแนะนำวันละ3 เวลาเช้ากลางวันเย็นเปรียบเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าเวลากลางวันและเวลาเย็น3 เวลา นะครั้งละสัก 2-3 นาที5 นาทีแล้วทำทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอ จะเกิดอุปนิสัย นิสัย เราจะถูกฝึกไปเรื่อยๆเป็นนิสัยฝั่งดี เราจะเป็นคนที่มีปัญญามากขึ้นมากขึ้นการปฏิภาณไหวพริบในการแก้ไขปัญหา กิจการงานทางโลกและการงานในชีวิตเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่พรุ่งนี้อาจจะตายก็ได้ พรุ่งนี้อาจจะพิการก็ได้ไม่แน่ ดังนั้นชีวิตเราไม่ควรประมาท ต่อความแก่เจ็บตายอุบัติเหตุในกรุงเทพมีวันเป็นร้อยราย คนที่เกิดอุบัติเหตุก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเกิด ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาชีวิตของเราเหมือนกับว่ามันเปราะบางมาก มันเสี่ยงต่อความตายอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อย่าไปกังวลอดีตอย่าไปกังวลอนาคตมาก พระศาสดาให้เราทำลงในปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีด้วยการฝึกจิต ฝึกกายฝึกวาจาฝึกกายให้ดีวาจาให้ดีฝึกกายให้ดีทำยังไง พระศาสดาบอกว่าอย่าฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์อย่าประพฤติผิดในกามฝึกวาจาให้ดีทำยังไง อย่าพูดโกหก อย่าพูดยุยงให้เขาแตกกัน อย่าพูดคำหยาบอย่าพูดเพ้อเจ้อสี่อย่างสัมมาวาจา ทั้งหมดนี้จะไม่เกิดถ้าเราทิ้งความคิดอกุศล อกุศลเกิดมาในใจปุ๊บเราทิ้ง เกิดมาปุ๊บเราทิ้งตลอดกายจะผิดไม่ได้วาจาจะผิดไม่ได้ทำแค่นี้ได้ผลละศรัทธาศีลสุตะ นี่3ข้อแล้วนะเหตุสมปรารถนาข้อที่4คือจาคะจาคะ คือการเสียสละการแบ่งปัน แล้วต้องวางจิตถูกต้องด้วยนะ คือละความตระหนี่ อันเป็นมลทิน สุดท้ายคือปัญญาปัญญามีสองลักษณะอยู่กับลมหายใจได้ปัญญาละเพราะนิวรณ์5ดับ อันที่สองเนี่ยเห็นการเกิดการดับเห็นความไม่เที่ยง ทุกอย่างในโลกนี้เกิดดับแปรเปลี่ยนเชื่อมั่นมีความมั่นคงอยู่อย่างนี้ เป็นผู้มีปัญญาละ เราจะเป็นคนที่รอบคอบละเอียดละออมีไหวพริบปฏิภาณ เพราะเราจะไม่วางใจว่าไอ้สิ่งที่เรารู้มาเห็นมาเนี่ยมันเที่ยงแท้แน่นอนนะ